iCare iSign นำส่งงานแบบไม่พบหน้าลูกค้า ขั้นตอนที่ 1 ตัวแทนดำเนินการ ตัวอย่างเปลี่ยนงวดชำระเบี้ยแบบ iSign เลือกชื่อลูกค้า เลือกเบอร์กรมธรรม์ที่ต้องการเปลี่ยนแปลง กดขอเปลี่ยนแปลงข้อมูล เลือกแบบฟอร์มที่ต้องการเปลี่ยนแปลง กดเพิ่มรายการที่ต้องการเปลี่ยนแปลง เลือกรายการที่ต้องการเปลี่ยนแปลง กดถัดไป เลือกวิธีการนำส่งแบบ iSign iCare กดส่งลิงก์ iSign กดยืนยันส่งลิงก์ iSign ให้ลูกค้า เสร็จสิ้นขั้นตอนที่ 1 ตัวแทนแจ้งลูกค้าอีกครั้ง เพื่อให้ลูกค้าดำเนินการขั้นตอนที่ 2 ต่อไป